จะบอกว่าวันนี้ไปเดินที่ห้างมา ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านมา แล้วก็วันนี้ได้ไอ้นี่มา เดี๋ยวจะบอกว่าได้อะไร ได้แอปเปิ้ล ซื้อแอปเปิ้ลมาแพ็คหนึ่ง เอาไว้มากินกับโยเกิร์ต เนี่ย อันนี้ราคา 5 เหรียญน่ะ 5 เหรียญ แพ็คนี้ก็ 100 บาท บ้านเรา 100 บาทไทย แล้วก็ได้ช็อกโกแลต นี่ อันนี้มันลดราคา มันเป็นช็อกโกแลตเนี่ย เนี่ย เป็นช็อกโกแลตแบบเนี้ย เป็นเนี้ย เออ มันลดราคา แล้วก็นี่ก็ช็อกโกแลตนี่ก็ลดราคา เนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ย จริงๆ ไม่กินช็อกโกแลตนะ แต่เห็นมันลดราคา เอาซื้อมาไว้ให้แดเนียล เผื่อแดเนียลเข้ามา เพราะว่าแดเนียลเขาชอบกิน คนที่นี่ชอบกินช็อกโกแลต แล้วก็นี่ก็ช็อกโกแลต อันนี้ราคาแค่ มันลดราคานะ จากที่ 3 เหรียญน่ะ มันลดเหลือ บาท เหรียญเดียวอ่ะ เออ แล้วอันนี้ก็เหรียญเดียว เนี่ย อันนี้มันเป็นคล้ายๆ เป็นคล้ายๆ แบบเฟรนช์ฟรายอ่ะ ข้างในอ่ะ เฟรนช์ฟรายอบกรอบอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เหรียญเดียว แล้วก็อันนี้ นี่ก็ซื้อมาสองถุงเพราะมันลดราคา เนี่ย แล้วก็ไปซื้อ ตั้งใจที่จะไปซื้อโลชั่น โลชั่นมันหมดไง มันอากาศมันเย็นแล้วมันเวลาที่เราอาบน้ำแล้วเราไม่ได้ทาโลชั่นนะ มันมีความรู้สึกว่ามันผิว เป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้วไง เออ นี่แหละ เนี่ย ได้มา อันนี้ท่าทางน่าจะอร่อย แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ แต่ข้างนอกมันเคลือบช็อกโกแลตน่ะ <laughs> รู้สึกว่าอันนี้นี่แบบภูมิใจนำเสนอมากเลยอะ ที่จริงมัน 5 เหรียญนะ มันลดเหลือ 2 เหรียญ 99 ก็เท่ากับว่าลดเหลือ 3 เหรียญน่ะ เออ ลดไปทั้ง 2 เหรียญ พูดง่ายๆ ก็ถ้าบ้านเราก็ถ้าราคา 5 บาทก็เหลือ 3 บาท อันนี้ราคามัน 100 อะ 100 บาทเราอะ 5 เหรียญ เอาไว้กินเวลาที่แบบว่าเราเพลินๆ น่ะนะ ดูอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นแดเนียลเขาก็ให้มาตั้งสอง ช็อกโกแลตตั้งสองห่อ สองแพ็ค ไม่เอา <laughs> บอกไม่เอา เพราะว่าไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ว่าไม่อยากกินนะ อยากกิน แต่ไม่อยากจะกินให้มันเป็นนิสัยไง กลัวอ้วน <laughs> กลัวอ้วน แต่ที่ชอบนี่คือตั้งใจจะไปซื้อแอปเปิลกับโลชั่น เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยเอาไว้กินกับโยเกิร์ตไง เนี่ย เป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเวลาที่กินอิ่มเราจะต้องไปออกกำลังกายไง เออ ก็เลยไอ้นี่ไว้ <laughs> เอาไปเก็บก่อนนะ แช่ตู้เย็นไว้ก่อน แช่ไว้ ไปแช่ไว้ อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ เดินไปแค่ชั่วโมงกว่าๆเอง เดินไปเดินกลับอะ เออ เพราะว่าเดินแบบ เดินออกถนนใหญ่ไปแล้วก็เดินออกถนนใหญ่ไปใช่ป่ะ เดินออกหมู่บ้านไปแล้วก็เดินถนนใหญ่ตรงไปเลย เดินตรงไปเลย แล้วก็ซ้ายแค่ไฟแดงเดียวก็ถึงละ ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ต LD ละ อยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ สี่แยกไฟแดงเลย ไฟแดงเดียวก็ถึงละ อันนี้เป็นห้างที่อยู่ใกล้บ้าน ถ้าห้างที่อยู่ไกลก็จะต้องขึ้นรถเมล์ไป มันก็อยู่ติดกับโรงพยาบาลเลย เดี๋ยวนี้ก็ศึกษาเส้นทางแล้วก็